สรุปงานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทย Tradition Thai New Year Festival ณ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี วันที่ 18-20 เมษายน พุทธศักราช 2567 ตามที่ยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้ประเพณีสงกรานต์ของไทย เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้จัดสรรงบประมาณ ให้สภาวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี จัดงานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทย เพื่อเฉลิมฉลอง และประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้ อีกทั้งเป็นการต่อยอดประเพณีสงกรานต์ให้ยิ่งใหญ่ จังหวัดชลบุรี โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีเมืองพัทยา สภาวัฒนธรรมเมืองพัทยา และเครือข่ายวัฒนธรรมทุกภาคส่วน จึงได้ร่วมกันจัดงานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทย ภายใต้โครงการ Songkran in Thailand Traditional Thai New Year Festival ณ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ในแนวคิด สงกรานต์งามวิจิตร อัตลักษณ์วิถีชีวิตชลบุรี พัทยาโอทาวน์ ระหว่างวันที่ 18-20 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ ชายหาดเมืองพัทยา ชุมชนนาเกลือ และวัดหนองใหญ่พัทยาจังหวัดชลบุรี กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย พิธีเปิดงาน โดยได้รับเกียรติจากนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีเปิดงาน และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย อาทิ ประเพณีสรงน้ำพระ และรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ขบวนรถมหาสงกรานต์พัทยา กิจกรรมลานวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้าน รำวงย้อนยุค การจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน การแสดงศิลปวัฒนธรรมที่งดงาม จากแหล่งอุตสาหกรรมทางวัฒนธรรมของจังหวัดชลบุรี การแสดงจากศิลปินดารา ตุ๊กกี้ชิงร้อย และเน็กนฤพล พระเอกภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสำคัญที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี คือการแสดงชุดตำนานนางสงกรานต์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรี การสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์จำนวนถึง 9 องค์ และประติมากรรมเจดีย์ทรายที่ใหญ่ที่สุด ผลจากการจัดงานครั้งนี้ นอกจากเป็นการเผยแพร่ประเพณีสงกรานต์ของไทย ให้เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวระดับโลกแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สร้างภาพลักษณ์ และการท่องเที่ยววิถีไทย ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติรู้จัก เกิดรายได้หมุนเวียนแก่ชุมชนและประชาชนในพื้นที่มากกว่า 200 ล้านบาท มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานจำนวนกว่า 300,000 คน